สวัสดีครับทุกคนนี่คือแมตช์ที่เชลซีทีมดีกรีแชมป์ยุโรปปีล่าสุด เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์สอนเชิงคริสตัล พาเลซไป 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยในเกมนี้เป็นเชลซีที่ได้ลุ้นก่อนจากจังหวะที่มาร์กอส อลอนโซเปิดบอลเข้าไปให้คริสเตียน พูลิซิชพุ่งโหม่งแต่มันไปตรงตัวผู้รักษาประตูของคริสตัล พาเลซ จังหวะต่อมาในนาทีที่ 26 มาร์กอส อลอนโซเปิดโหมดเท้าซ้ายปิดวิญญาณ ปั่นฟรีคิกสุดสวยจนผู้รักษาประตูของคริสตัล พาเลซได้แต่ยืนมอง บอลนั้นพุ่งแรงและเร็วไปซุกตะข่ายส่งผลให้เชลซีออกนำ1-0 โดยในนาทีที่ 40 เมสันเมาท์ที่รับบอลมาจัดการทำชิ่ง 1-2 กับอัลปิสเกวตาก่อนที่เขาจะทะลุไปสุดเส้นและเปิดหักเข้ามาซึ่งบิเซนเต้ กูเอตาผู้รักษาประตูของคริสตัล พาเลซปัดบอลทะลักออกมาเข้าทางและเป็นคริสเตียน พูลิซิชที่วิ่งเข้ามายิงย้อยๆเช็ดคานเข้าไปส่งผลให้เชลซีทิ้งห่างเป็น2-0 จังหวะต่อมาเป็นจอร์จินโญ่ที่วางบอลด้วยเท้าซ้ายทะลุขึ้นมาทางกาบซ้ายให้กับมาร์กอส อลองโซที่วิ่งเติมขึ้นมาก่อนที่มาร์กอส อลอนโซจะเปิดเรียกเข้ามาให้ติโมแวร์เนอร์ยิงเข้าไปเข้าประตูเหรอเฮ้อเข้าข้างตะข่ายพาม จังหวะต่อมาแวร์เนอร์นั้นพลิกไปพลิกมาก่อนที่จะส่งให้เมสันเมาส์ส่งต่อมาที่จอร์จินโญ่และจอร์จินโญ่ก็เปิดโด่งเข้าไปและเป็นมาร์กอส อลอนโซวิ่งเข้ามายิงเต็มข้อแต่ติดผู้รักษาประตูของคริสตัล พาเลซ โดยในวันนี้มาร์กอส อลอนโซนั้นโดดเด่นจริงๆการวอลเล่ลูกนี้ใครเห็นก็ว่าหายแต่ผู้รักษาประตูของคริสตัล พาเลซยังล้มตัวรับไว้ได้ทันทำให้เชลซียังนำแค่2-0 เท่านั้น โดยในจังหวะนี้เป็นคริสตัล พาเลซที่ได้โอกาสบุกมั่งจอร์แดนอายิวจ่ายบอลไปที่วิลฟรีดซาฮาก่อนที่ซาฮาจะเลี้ยงบอลจี้เข้าไปจี้เข้าไปแต่เขานั้นยิงช้าเกินกองหลังของเชลซีนั้นมาสกัดไว้ได้ทัน จนกระทั่งมาถึงในนาทีที่ 58 เทรโวชาโลบากองหลังดาวรุ่งของเชลซีจัดการตะบันลูกยิงไกลอย่างสุดสวยบอลนี่เลื้อยอย่างกับงูเก่งกองส่งผลให้เชลซีออกนำคริสตัล พาเลซ3-0 ซึ่งเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ผลจบลงด้วยการที่เชลซีสอนเชิงคริสตัล พาเลซไป3-0 และส่งผลให้ทัพสิงโตน้ำเงินครามขึ้นไปรั้งเป็นรองจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2021 และสำหรับไฮไลท์มันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ 380 แมตช์ที่เดียวที่ True Vision